Around the Dale จ๊ะเอ๋
เอ๋
สำหรับคนที่ใช้แท็บเล็ตหรือมือถือสามารถกดปุ่มสีแดงตรงนี้เพื่อติดตามน้องเดลและกดปุ่มกระดิ่งกรุ้งกิ้งตรงนี้เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่น้องเดลลงคลิปใหม่นะคะอย่าลืมกดกันนะโอ้โอ สวัสดีจ้าแม่ฝนและ
นาโต
วันนี้น้องเดลจะมาทำอะไรครับ
เจใจ
โอ้น้องเดลจะมาแกะไข่นี่เลยไข่เจ้าหญิงซินเดอเรลล่าจาก disney นะคะ นี่ในไข่นะคะเขาเป็นคอลเลกชันจะมีรองเท้าแก้วมีแหวนเจ้าหญิงซินเดอเรลล่ามีตาปั๊มมียางรัดผมด้วยนะคะนี่มียางรัดผมเป็นรูปผีเสื้อกับรูปรองเท้าเดี๋ยวอยากได้อันไหน
อันนี้
อ๋อเดี๋ยวอยากได้ตาปั๊มแกะกันเลยดีกว่า ได้อะไรบ้างนะ ใบที่หนึ่ง น้องเดลพร้อมไหม
ครับ
แกะแล้วนะหนึ่งสองเปาะ เดี๋ยวออกมาเร็ว ได้อะไรเอ่ย ตื่นเต้นอะไหนโชว์ซิหนูได้อะไรลูกโอ้โอ เดลได้ ยางลบ <laughs> ยางลบซินเดอเรลล่านะสงสัยต้องลบสะอาดมากแน่เลยเพราะว่าซินเดอเรลล่านางเป็นแม่บ้านนะคะนี่ คอลเลกชันของเขานะคะ
อาตุมูมา
คู่มือแกะใบต่อไปกันเลยดีกว่า
นี่
เดี๋ยว fail ใช่ไหม
ได้
เดี๋ยวไม่อยากได้ยางลบ คลิปที่แล้วก็แกะได้ยางลบ เอานะเอาแล้วนะไข่ใบที่สอง อุ๊ย อะไรเอ่ยรองเท้าแก้วนะคะไหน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 โชว์จิโชว์จินี่ รองเท้าแก้วเดี๋ยวได้รองเท้าแก้วแล้วโอ้โห เรามาแกะใบสุดท้ายกันดีกว่า
ไม่ของซินเดอเรลล่าแกะง่ายจัง มันไม่ละลายใช่ไหม
ใช่ หรือว่าอยู่ในตู้เย็นนานก็ไม่รู้5 4 3 2เปาะไม่เปาะอ่ะ เปาะแล้วอุ๊ย ได้รองเท้าแก้วอีกแล้วนะคะ
ก็เป็นคู่ไง
เอาเลย ใส่คู่กันไปเลย นี่คือของที่น้องเดลแกะได้จากไข่ซินเดอเรลล่าในครั้งนี้นะคะ มียางลบแล้วก็รองเท้าแก้ว2คู่ทำไมไข่เซ็ตที่เราซื้อมานี่ได้ของซ้ำทุกกล่องเลยอะ โอลาฟก็ซ้ำเจ้าหญิง disney ก็ได้ซ้ำซินเดอเรลล่าก็ได้ซ้ำถือว่าได้ซ้ำเยอะมากเลย
เจ้าหญิง disney แล้วก็ยังเหลืออีกเยอะเลย
แล้วเราก็ยังเหลือไข่ที่ยังไม่ได้แกะอีกเยอะมากนะคะ ใครอยากดูคลิปแกะไข่อีกนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามกันเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่ฝนกับน้องเดลไปก่อนนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย คิดนะ